สวัสดีครับผมกุลครับจาก UD Asset วันนี้นะครับเราอยู่กันในย่านบางใหญ่กัน เราจะพามาชมบ้านแฝดสไตล์โมเดิร์นนะครับในโครงการ The Connect 44 กาญจนาภิเษกกันตนากัน ซึ่งตำแหน่งของโครงการนะครับจะอยู่ในซอยกันตนา โดยเข้าไปจากทางปากซอยนะครับถนนกาญจนาภิเษกประมาณ 6.5 กิโลเมตร ตัวโครงการนะครับจะใกล้กับสถานที่สำคัญสำคัญหลายที่นะครับ อย่างเช่นโลตัสบางใหญ่ เซ็นทรัลเวสเกต ตลาดน้ำบางคูรัด การเดินทางก็สะดวกสบายนะครับ สามารถเดินทางเข้าออกได้หลายทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็นออกทางถนนเส้นกาญจนาภิเษกนะครับ หรือลัดเลาะออกทางนครปฐมนะครับ สาย 3 สาย 4 หรือออกทางศาลายาก็สะดวกนะครับ ทีนี้นะครับเรามาดูกันในส่วนของตัวบ้านกัน บ้านหลังนี้นะครับจะเป็นบ้านแฝดสไตล์โมเดิร์นนะครับ ขนาดพื้นที่อยู่ที่ 35.5 ตารางวา พื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ 124 ตารางเมตรนะครับ หน้าบ้านหันทางทิศใต้นะครับ ในส่วนของตัวบ้านนะครับ จะสามารถจอดรถได้ 2 คันนะครับ แล้วก็ด้านข้างตัวบ้านนะครับ จะมีพื้นที่อยู่นิดหน่อยนะครับ สามารถจัดเป็นมุมนั่งเล่นนะครับ หรือว่าปลูกต้นไม้ได้ โดยจากทางข้างบ้านนะครับ ก็จะสามารถเดินเข้าครัวหลังบ้านได้ด้วยนะครับ ทีนี้เราไปดูกันภายในตัวบ้านกันบ้าง ฟังก์ชันการใช้งานของตัวบ้านนะครับ จะมีทั้งหมด 3 นอน 2 น้ำนะครับ เมื่อเราเข้ามานะครับ ในตัวบ้านก็จะเป็นโซนรับแขกนะครับ แล้วก็จะมีพื้นที่โซนด้านหลังบ้านนะครับ ที่สามารถจัดเป็นมุมทานข้าวนะครับ หรือว่าเป็นมุมแพนทรีได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของด้านล่างนะครับ จะมีห้องน้ำให้ 1 ห้องนะครับ โดยจะเป็นฟังก์ชัน standard นะครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปในห้องน้ำนะครับ จะมีห้องเก็บของใต้บันไดอยู่ ซึ่งทางเจ้าของบ้านเนี่ยเขาได้ปรับเปลี่ยนเป็นห้องนอนของสุนัขนะครับ อันนี้สำหรับใครที่เลี้ยงสุนัขนะครับ ก็สามารถใช้ต่อได้เลย ต่อมานะครับเราไปดูกันในส่วนด้านบนกัน ชั้นบนนะครับจะมีทั้งหมด 3 ห้องนอนแล้วก็ 1 ห้องน้ำนะครับ ที่ใช้ร่วมกัน โดยห้องแรกนะครับจะเป็นห้อง Master Bedroom นะครับ ซึ่งจะอยู่ในโซนหน้าบ้าน แล้วก็จะมีระเบียงนะครับ ให้ออกไปรับลมด้านหน้าบ้านด้วย สามารถลงเตียงขนาด king size ได้นะครับ แล้วก็ยังมีพื้นที่เหลือพอนะครับ ให้ทำเป็นมุมทำงานนะครับ หรือว่าเป็นมุม walk-in closet เล็กๆได้ ถัดมานะครับก็จะเป็นในส่วนของห้องนอนเล็กนะครับ ซึ่งสามารถลงเตียงขนาด 3 ฟุตได้ 5 ฟุตได้นะครับ แล้วก็ขนาดของทั้ง2ห้องนะครับ ก็จะพอๆกัน ถัดมานะครับเป็นในส่วนตัวห้องน้ำด้านบนนะครับ ซึ่งใช้ร่วมกันภายนอกนะครับ ฟังก์ชันก็จะเป็นฟังก์ชัน standard นะครับ นี่ก็เป็นรายละเอียดเบื้องต้นนะครับสำหรับบ้านหลังนี้สำหรับใครนะครับที่สนใจอยากจะชมตัวบ้านจริง ก็สามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ แล้วก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ